สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปในวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีง่ายๆนะครับในการตรวจสอบว่าแอปไหนในเครื่องของเรานะครับกำลังใช้ทรัพยากรเยอะที่สุดนะครับผม เช่น CPU RAM ดิสก์ หรือแม้แต่ Network นะครับผม บางคนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมคอมถึงช้านะครับ ทั้งที่ยังไม่ได้เปิดโปรแกรมอะไรไว้เยอะเลยนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ส่วนรายละเอียดและวิธีการทำเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูในคลิปได้เลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการดูแอปหรือโปรแกรมไหนในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับ ว่าใช้ทรัพยากรมากที่สุดนะครับ ผ่าน Task Manager นะครับ หรือเรียกว่าตัวจัดการงานนั่นเองนะครับผม เราสามารถเข้า Task Manager ได้หลายวิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกนะครับ โดยการกดปุ่ม Ctrl Shift แล้วก็ อี เอส ซี บนคีย์บอร์ดนะครับผม Ctrl Shift อี เอส ซี นะครับ แล้วก็จะสามารถเข้าได้เลยนะครับ อันนี้วิธีแรกนะครับ วิธีที่สองนะครับ โดยการคลิกขวาที่แถบด้านล่างของหน้าจอครับ Taskbar ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลือกคลิกขวานะครับ เลือก Task Manager ครับ ก็จะเข้ามาหน้าจอเดียวกันนะครับ วิธีที่สามนะครับ ก็คือการกด Ctrl Alternate Delete นะครับผม Ctrl Alternate แล้วก็ Delete นะครับ แล้วก็กดเลือก Task Manager ได้เลยครับ ก็จะเด้งเข้ามาที่เดียวกันนะครับ หลังจากนั้นครับ เราไปดูที่แถบ Process นะครับ ก็คือแถบนี้นี่เองนะครับ ปกติก็จะเข้ามาตรงแถบนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นรายการโปรแกรมทั้งหมดที่กำลังทำงานนะครับ พร้อมแสดงข้อมูลในการใช้ทรัพยากรนะครับ เช่น CPU ตรงนี้นะครับ คือการใช้พลังงานการประมวลผลนะครับ Memory นะครับ ก็คือการใช้ RAM นะครับผม Disk นะครับ ก็คือการใช้งาน Hard Disk นะครับ ส่วน Network นี่ก็คือการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ จี พี ยู นี่คือการใช้งานการ์ดจอนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้มีการ์ดจออาจจะไม่มีช่องตรงนี้นะครับผม วิธีการดูนะครับ ว่าแอปไหนใช้มากที่สุดนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่าง CPU แล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่หัวตาราง CPU ครับ จิ้มอีกทีหนึ่งครับ มันก็จะเป็นการเรียงลำดับนะครับ จากแอปน้อยไปมาก มากไปน้อยนะครับ อันนี้กดไปแล้วทีหนึ่งมันอาจจะเป็นน้อยไปมากนะครับ เมื่อผมกดอีกทีหนึ่งมันจะกลายเป็นมากไปน้อยนะครับ อันนี้ก็คือโปรแกรมที่ใช้ทรัพยากรตอนนี้เยอะที่สุดนะครับ ก็คือ โอ บี เอส นะครับ กำลังใช้งานอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เราสามารถเลือกดูได้เลยครับ อันไหนมันเยอะครับ ก็เนี่ยครับจิ้มไปครับ อันนี้ใช้งานสุดก็ สองร้อยสี่สิบ เมกนะครับ อันนี้ สิบ เมกเองนะครับผม อะไรที่มันวิ่งสูงๆและสีก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับ เป็นสีเข้มๆแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้งานการ์ดจอเยอะละเมื่อกี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่ผมกำลังอัด วิดีโออยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรารู้ว่าอะไรที่มันไม่จำเป็นนะครับ ทั้งที่เรายังไม่ได้เปิดโปรแกรมอะไรอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมยกตัวอย่างแล้วกัน เช่น Microsoft Office ตรงนี้นะครับไปไหนละ เลื่อนลงมา Microsoft Office นะครับ กดคลิกขวาครับ แล้วก็เลือกกด End Task ได้เลยครับ End Task ได้เลยครับผม มันก็จะปิดการทำงานไป มันก็จะหายไปเองนะครับผม ถ้าสมมติเพื่อนๆซอสแล้วเนี่ย เรียงแล้วตรงนี้สูงสุด โอ้ โปรแกรมนี้เราไม่ได้ใช้งานใช่ไหมครับ ก็คลิกขวาที่โปรแกรมนะครับ ก็เลือก End Task ตรงนี้ได้เลยนะครับผม มันก็จะปิดการทำงานไปให้เลยครับผม ข้อควรระวังนะครับ เพื่อนๆอย่าปิดแอปที่ไม่รู้จักนะครับ หรือแอประบบนะครับ เช่นพวก Windows อะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเป็น Windows อะไรพวกนี้เราไม่รู้ชื่อใช่ไหมครับ เราไปกดปิด อาจจะทำให้ เครื่องของเราทำงานผิดปกติได้นะครับ ณ ตอนนี้นะครับผม อาจจะต้องปิดเครื่องใหม่ เปิดเครื่องมาใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับ วิธีการดูว่าโปรแกรม อะไรใช้งานมากที่สุดก็ง่ายๆแบบนี้เองครับผม ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผม โอเค สรุปสั้นๆนะครับ Task Manager นะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการ ให้เรารู้ว่าอะไรทำงาน ให้คอมเราได้ทำงานช้าลงนะครับผม ลองเปิดมันดูบ่อยๆนะครับ เครื่องช้าจังเลย อาจจะมีโปรแกรมที่แฝงตัวรันอยู่ก็ได้นะครับ เราโหลดอะไรมาแล้วมันก็รันอัตโนมัติเลยแบบนั้นนะครับผม ก็ดูง่ายๆครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดโปรแกรมอื่นเพิ่มเติมนะครับ และก็สามารถใช้การตรวจสอบได้ทุกวันนะครับ เวลาที่คอมเพื่อนมีปัญหานะครับผม ก็คลิปนี้ก็เท่านี้เลยครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกลับมาดูวิธีอื่นๆ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆใช้งานคอมพิวเตอร์ได้เก่งขึ้นนะครับผม หรือว่าแม้แต่งานออนไลน์อื่นๆด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับผม จากช่องรู้มากออนไลน์นี้นะครับผม ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ